ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหมคะ คำสาปเวียงจันทร์หรือคำสาปพันปีที่ประเทศลาวประสบพบเจอมาค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่บอกว่าประเทศลาวเนี่ยโดนคำสาปไม่ให้เจริญ หนึ่งพัน ปี และตอนนี้นะคะเขาก็บอกว่าประเทศลาวนั้นสามารถไขปริศนาคำสาปได้แล้ว และตอนนี้ประเทศลาวก็ถือว่าผ่านวิกฤตเรื่องของคำสาปแล้วด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับฟังคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับท้าวศรีโคตรที่สาปแช่งเมืองเวียงจันทร์และเราจะมาไขปริศนาด้วยนะคะ ว่าคำสาปแช่งนั้นคืออะไร และตอนนี้นะคะประเทศเราเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยหลุดพ้นจากคำสาปแช่งนั้นแล้ว ซึ่งคลิปนี้เราจะมาฟังกันค่ะว่าคำสาปแช่งนั้นคืออะไร และที่บอกว่าหลุดพ้นแล้วเนี่ยคืออะไร แต่ขออนุญาตก่อนนะคะว่าคลิปนี้ครูอ้อนจะพูดทั้งภาษาไทยและภาษาลาวนะคะ มีคำที่มันเป็นคำผยาหรือว่าคำที่เขาพูดกันนะคะ โดยครูอ้อนจะอิงจากคนแก่คนเฒ่านะคะ และเขาก็จะพูดเป็นภาษาลาวนะคะ ว่าเขามีการพูดกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนอีสานเนี่ยก็คงฟังรู้เรื่องนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สาธุเด้อให้มันเป็นจังสี่ไปตลอดอวสาน พญาใดมาครองอย่าให้มันเจริญใด ให้มันเลวและให้มันขากันตายเฒ่าซัว ให้มันห่างอยู่เรื่อยเจริญขึ้นซัวข้าว ความเจริญมีทอสร้างปัดหู มีทองูแลบลิ้น คราวหน่อยให้ต่ำลง เวียงจันทน์ล้านช้างอย่าให้ฮุงเฮืองสี คนบ่มีศีลธรรมอยู่ครองเมืองบ้าน ผู้ใดมาครองสร้าง ปกครองตุ่มไพร่ ขอให้ฮุงเพียงช้างพับหู ฮุงเพียงงูแลบลิ้น จากบทกลอนที่ครูอ้อนได้พูดให้กับทุกคนฟังเมื่อกี้นะคะ ถือว่าเป็นบทกลอนที่สื่อถึงเรื่องราวของการสาปแช่งนะคะ นั่นก็คือท้าวศรีโคตรนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวของท้าวศรีโคตรสาปแช่งเวียงจันทร์นี้นะคะ ก็เกิดจากการที่ท่านเนี่ยโดนลอบสังหารค่ะ โดยเรื่องราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสาปแช่งที่บอกว่าให้เจริญแค่ช้างปัดหูนะคะ ก็คือฟึบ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 ช้างปัดหูแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็งูแลบลิ้น เราก็เห็นอยู่ว่างูแลบลิ้นเนี่ยก็คือประมาณว่าแป๊บเดียวนะคะ ก็ตกต่ำอย่างเงี้ย ซึ่งคำสาปนี้จะมีเรื่องราวอย่างไร เรามาเริ่มรับฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งค่ะที่เมืองเวียงจันทร์เกิดความเดือดร้อน มีช้างป่าจำนวนล้านๆตัวนะคะ มาบุกรุกทำลายเรือกสวนนาและก็บ้านเรือนของประชาชนค่ะ เจ้าเมืองเวียงจันทร์เนี่ยจึงประกาศหาคนดีมาปราบช้าง โดยตั้งเงื่อนไขว่าหากผู้ใดปราบช้างได้ จะได้รับพระราชทานพระราชธิดาแห่งเวียงจันทร์เป็นคู่ครองค่ะ ครานั้นเองนะคะ ท้าวศรีโคตรผู้มีอาวุธวิเศษเป็นพระตะบอง ผู้มีวิชาเก่งกล้าหาผู้ใดเปรียบได้นะคะ รับอาสาปราบช้าง สำหรับท้าวศรีโคตรนี้นะคะ สันนิษฐานว่าอาจเป็นชาวกุย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองที่เก่งเรื่องช้างนั่นเอง โดยปราบช้างมาแต่โบราณค่ะ ซึ่งมาจากแถบดินแดนศรีโคตบูรณ์ จึงเรียกว่าท้าวศรีโคตรนั่นเอง และมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์บอกเล่าอีกว่าท้าวศรีโคตรนี้ทรงมีฤทธานุภาพฆ่าไม่ตายและสามารถลากท่อนสูงขนาดใหญ่มาทำกระบองได้ด้วยนะคะ เพื่อปราบช้างป่านานับล้านตัวเลยทีเดียว พอท้าวศรีโคตรนะคะ อาสามาปราบช้างแล้วเนี่ย และก็ทำได้สำเร็จนะคะ จึงได้รับพระราชทานพระราชธิดาของพระเจ้าเวียงจันทร์เป็นคู่ครองค่ะ ต่อมาพระเจ้าเวียงจันทร์ก็กลัวว่าท้าวศรีโคตรเนี่ยจะแย่งราชบัลลังก์นะคะ จึงใช้อุบายเพื่อที่จะกำจัดท้าวศรีโคตร แต่ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าท้าวศรีโคตรเนี่ยฟันแทงไม่เข้านะคะ จึงฆ่าไม่ตายค่ะ พระเจ้าเวียงจันทร์จึงคิดอุบายขึ้นนะคะ โดยหลอกถามจากธิดาของตนว่า ด้วยเหตุใดหนอท้าวศรีโคตรจึงเป็นคนเก่ง ราคาบ่ตาย พระธิดานะคะ ก็ไม่รู้เล่ห์กลของพระราชบิดา ในวันหนึ่งนะคะ จึงถามท้าวศรีโคตรว่า เจ้าอ้ายเป็นคนเก่ง ไผฆ่ากะบ่ตาย น้องอยากรู้ว่าอ้ายมีดีอันใดน้อ ท้าวศรีโคตรนะคะ ไม่รู้ถึงภัยจะเกิดกับตน เพราะความรักเมียนะคะ จึงเล่าเรื่องสมัยบวชเป็นสามเณรให้เมียฟังว่า ที่ตนมีพลังสามารถปราบช้างได้นั้น ก็เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยได้หุงข้าวถวายหลวงตา ได้หักเอาไม้ดิบนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนคนกำลังยืนกางแขนอยู่ เลยตัดเอากิ่งนั้นเนี่ยมาคนหม้อข้าวค่ะ พอคนแล้วเนี่ยก็ทำให้ข้าวนั้นกลับกลายเป็นสีดำ หลวงตาไม่พอใจนะคะ ก็เลยสั่งให้เณรศรีโคตรเนี่ยฉันข้าวหม้อนั้นเพียงคนเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จึงทำให้เณรศรีโคตรเนี่ยมีพลังช้างสาร อีกทั้งฟันแทงไม่เข้า และก็ฆ่าไม่ตายด้วยหอกดาบค่ะ เมียก็ถามต่อไปว่ามีทางใดบ่ที่คนอื่นจะฆ่าเจ้าอ้ายให้ตายได้ ท้าวศรีโคตรนะคะไม่คิดว่าเมียเนี่ยจะสามารถฆ่าตนได้ลงคอ จึงตอบไปว่าเข้าทางฮู้เก่าเท่านั้นก็ตายดอก ประมาณว่าถ้าจะฆ่าก็คือให้ฆ่าด้วยการสวนทางทวารขึ้นมาแค่นั้นก็สามารถตายได้ค่ะ พระธิดานะคะจึงนำความไปเล่าให้พระบิดาฟัง พระบิดาทราบเรื่องนะคะ จึงหาอุบายที่จะฆ่าท้าวศรีโคตรโดยเชิญท้าวศรีโคตรเนี่ยไปร่วมเสวยอาหารที่ท้องพระโรง บริเวณท้องพระโรงนะคะ ก็ได้ทำเป็นห้องบังโคลนหนักนะคะ หรือว่าห้องส้วมไว้ถ่ายนั่นเอง โดยได้วางยนต์หอกนะคะ ไว้ในส้วมถ่ายนั้นด้วยค่ะ พอเสวยอาหารเสร็จนะคะ ท้าวศรีโคตรเนี่ยก็เข้าห้องบังโคลนหนัก ยนต์หอกก็ทำงานค่ะ คือหอกก็แล่นขึ้นทางหูเก่าก็คือทางทวารนั่นเอง ถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ แต่ท้าวศรีโคตรไม่ได้ตายทันทีค่ะ ท้าวศรีโคตรได้ทราบว่าเสียรู้ผู้หญิงแล้ว จึงเหาะกลับไปตายที่เมืองศรีโคตรบองนั่นเอง ก่อนตายนะคะ ก็ได้สาปแช่งเมืองเวียงจันทร์ว่า ให้หุ่งเพียงสร้างพับหู เพียงงูแลบลิ้น เพราะคนเวียงจันทร์เป็นคนบ่มีสัจธรรม ขนาดว่าท้าวศรีโคตรมาปราบให้แล้ว ยังหาวิธีกำจัดให้ตายได้ลงคอ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำสาปก่อนสิ้นใจนะคะ ที่ท้าวศรีโคตรเนี่ยได้สาปเมืองเวียงจันทร์ไว้ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกว่าให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยเพียงแค่ช้างปัดหู เพียงแค่งูแลบลิ้นแค่นั้น ไม่ให้เจริญทุกชั่วอายุ ใครมาปกครองประเทศก็ไม่ให้เจริญค่ะ แม้ท้าวศรีโคตรนะคะจะสาปแช่งเมืองเวียงจันทร์เอาไว้ แต่ด้วยใจที่รักเมียนะคะ ซึ่งมาจากเวียงจันทร์ก็ยังมีใจบอกวิธีแก้คำสาปเอาไว้นะคะ ซึ่งมีอยู่ว่าพี่ว่ามือใดมีพญาตาเดียว ไปยืนเทิงหมากหินกลางน้ำของ ม่วนคำสาปทั้งผองกสิมาไล่สิ้น ซึ่งในที่สุดท้าวศรีโคตรนะคะ ก็ตายด้วยคมหอกทางทวารหนักค่ะ รายมนต์สาปแช่งนครเวียงจันทร์เสร็จก็สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคำสาปที่ให้ไว้กับนครเวียงจันทร์ให้พบกับความพินาศล่มจมนะคะ หากจะเจริญได้ก็ให้เป็นแค่ช้างพับหูเพียงงูแลบลิ้นเท่านั้นนะคะ และจะพ้นคำสาปได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีหินฟูน้ำ มีงูใหญ่และก็ช้างเผือกนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มาไขปริศนากันนะคะว่าตอนนี้ประเทศลาวเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยพ้นคำสาปแล้ว พ้นคำสาปอย่างไร เดี๋ยวเรามาไขปริศนาด้วยกันค่ะ คำแรกนะคะ หินฟูน้ำนะคะ ถูกตีความว่าหมายถึงสะพานค่ะ เป็นการเปรียบถึงการที่หินเนี่ยซึ่งอยู่ใต้น้ำนะคะ ได้ฟูลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ และสะพานที่กล่าวถึงก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สร้างขึ้นแห่งแรกที่จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่าช้างเผือกนะคะ ถูกบางคนตีความหมายว่าหมายถึงฝรั่งหรือว่าชาวตะวันตกที่เดินทางเข้ามาในประเทศลาวเป็นจำนวนมากนะคะ มีโครงการลงทุนกับประเทศลาวเนี่ยต่างๆมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นหลายโครงการมากๆ แต่สำหรับช้างเผือกในความหมายของคนลาวเองนะคะ เขาบอกว่ามีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ช้างเผือกในที่นี้ก็หมายถึงผู้มีบุญบารมีหรือว่ามีบุญญาธิการนะคะเข้ามาในประเทศลาว นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทยเรานั่นเองค่ะ ที่ได้เสด็จไปพระราชดำเนินเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งนับเป็นประวัติศาสตร์สำคัญและก็มีนัยยะด้วยนะคะ ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของลาวนั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะก็คือคำว่าพญางูใหญ่นะคะ คนลาวเล่าว่างูใหญ่เข้าเมืองเนี่ยก็คือมีรถไฟเข้ามานะคะ ซึ่งปัจจุบันถือว่าประเทศลาวเนี่ยมีรถไฟนะคะ จากหนองคายไปเวียงจันทร์ หรือว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังมีรถไฟความเร็วสูงด้วยค่ะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการได้รับของสันติภาพ โดยลาวเป็นประเทศที่สี่นะคะ ถัดจากเวียดนาม ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ แต่สามารถรักษาเสถียรภาพและก็ความสงบของประเทศไว้ได้ค่ะ ประเทศลาวนะคะ จึงได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองแห่งสันติภาพ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ โดยทางคณะกรรมการสันติภาพโลกของประเทศอินโดนีเซีย ได้มอบของสันติภาพโลกให้กับประเทศลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนปัจจุบันนะคะ ของสันติภาพโลกก็ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับประตูชัยนะคะ ติดกับสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของคำสาปที่ประเทศลาว คงทำให้ทุกคนเนี่ยพอเข้าใจเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำสาปเวียงจันทร์พันปีนะคะ ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไร อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกันค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำนานที่เขาเล่ากันมานะคะ แล้วก็ทางฝั่งของเราเนี่ยก็ไขปริศนาบอกว่าคำสาปที่โดนแล้วจะต้องมีการล้างคำสาปตามที่ ท้าวศรีโคตรเนี่ยได้พูดไว้ก็เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว และตอนนี้ประเทศลาวก็ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนามากๆนะคะ ถ้าเทียบกับไทยแล้วเนี่ยไทยตอนนี้ปัญหาการเมืองคึกคักนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ อนาคตไทยเราเนี่ยคงจะไม่สู้เพื่อนบ้านแน่นอนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คงจะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ